ธรรมชาติแห่งเช่นเคยครับผม ก็ วันนี้พานานามาตกปลา ที่สวนหลวง รอเก้านะครับผมก็ หมายนี้มาเคยมาสักเทื่อครับ เอ่อ เคยมาดูแล้วเห็นเปิ้นได้ปลาตะเพียนอยู่นะครับผมตะเพียนปลานิลปลากดนะครับผม ก็ที่ผมมานั่งนี่คือมาเปิด ลองดูครับ ก็ค่อนข้างตื้นครับผม ประมาณเม็ดเม็ดปลายครับผมเกือบเกือบสองเมตรก็ประมาณนั้นนะครับผม ก็ มาตั้งแต่ เก้าโมงแล้วผมตอนนี้ก็ฝนตก <laughs> ฝนตกยังมาอยู่ ก็ มา มาลองดูครับอาจจะมีแต้มพัฒนาได้ดูก่อน <laughs> ตอนนี้ใช้คัน สองเจ็ดครับ ตกแบบไม้ตาย ก็ เหยื่อที่ผมใช้วันนี้ก็เหยื่อนิลมังกรเห็นเช่นเคยครับมาลองดูว่าจะมีตัวข้างหน้าได้ดูครับผมก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ รอบๆหมายที่ผมมานั่งก่อนนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนะครับผม อันนี้ที่ผมจุดที่ผมนั่งนะครับผม ตกระยะสองเจ็ดนะครับผม แบบไม้ตาย อากาศรอบๆผมตัวนี้เป็นร้านอาหารนะครับผมตอนนี้ก็ช่วงนี้ปิด เป็นส่วนเยอะครับผมกับเศรษฐกิจที่แบบค่อยดีนะครับผม หมายประมาณนี้ครับผม ฝนตก ตั้งแต่มาตะกี้กับฝนตกครับผม ก็นะนะท่านไหนที่อยากมานั่ง ชมวิวก็ลองมานั่งดูครับ <laughs> อันนี้ก็ยังไม่มีอาการแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเรา ไปลุ้นดูครับสักสี่ห้าชั่วโมง เดี๋ยวเราว่ากันครับว่าจะมีตัวก็โอเคครับ ก็ แหน่งเยอะครับแหน่งหรือว่าตะข่ายนะครับผม <laughs> มา มานั่ง ดูเพื่อน ลงข่ายครับ <laughs> แล้วก็มาเช็คหมายดูครับก็ลองดูครับ รอดูว่าจะมีแต้มก่อนวันนี้ <laughs> ครับ มาแล้ว ตะเพียนมาแล้วครับ <laughs> มันมันครับผม มัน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  เยอะได้มาเต็มแล้วครับ ตอนนี้ก็สามโมงแล้วครับผม ก็ อาการไม่ค่อยเท่าใดครับผมกับป่าที่นี่นะผมแต่ผมว่า บางจุดที่มันลึกๆน่าจะมีอาการหนักกว่านี้นะครับผม ก็ อันนี้ก็เมินๆเข้ามา เตื้อหนึ่งครับผมแล้วก็เงียบไปเลยครับ ก็วันนี้ได้อยู่สองแต้มครับผม <laughs> ดูผลงานวันนี้ดีกว่าครับ วันนี้ ได้สองแต้มครับผม <laughs> เดี๋ยว ปลาตะเพียนสองแต้มครับ เดี๋ยวก็จะปล่อยแล้วผมปล่อยคืนเนาะ มันแบบพอกินนะครับผม นี่ครับตัวประมาณนี้ครับ นี่ครับ โอ้โห ก็เดี๋ยวจะปล่อยแล้วผม ปลาตะเพียนครับ ก็ชื่นชอบแนวตกปลาแบบธรรมชาติ ก็ติดตาม ช่องนิลมังกร fishing ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผมก็ เดี๋ยวปากันคลิปหน้าครับจะไปตกปลาที่ไหนกดติดตามไว้ครับผมก็ฝากเหยื่อนิลมังกร ไว้เป็นตัวเลือกให้นานาได้ทดลองใจครับผมก็ ทักมาได้ครับ ก็มี บริการส่งอยู่ครับผม <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราปากันคลิปหน้าครับผม เรื่องปลาเล็กไว้ใจผมครับผม <laughs> สวัสดีครับ